เอา สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เนาะ วันนี้ก็มาเจอกันเหมือนเดิมเหมือนเคยเนาะ นะครับเนาะ ลูกเมียเอาอีกแล้วนะครับ เอาอีกแล้วนะครับ <laughs> ขังลืมพยาน ขังลืมพยาน ถอนประกัน 288 ยึดทรัพย์เขาหลวง <laughs> โอ้ มึงจะไปขังพยานยังไงฮะ เพราะเขาตัดออกแล้ว <laughs> ขังว่าเขาไม่ไปนี่นะ โอ้ เอาแต่เฮ็ดเลย <laughs> คิดได้ยังไงพูดอย่างนั้นเนาะ โอ้ หนักแล้วมึงนี่เนาะ ทุกวันนี้เนาะ โอ้ กู <laughs> หัวจะปวด <laughs> นะครับเนาะ ไปรับยาช่องไหนดีนี่ ไปรับยาช่องไหนดีพี่น้อง FC นะ <laughs> จะถอนประกัน 288 โอ้ ถอนประกันเรื่องอะไรอีกบาดนี้ <laughs> ยึดทรัพย์เขาหลวงอีกบาดนี้ โอ้ <laughs> โอ้ย นะครับเนาะ ยึดพญาดงพญานาคบาดนี้เพิ่นว่า <laughs> ยึดหมดทุกสิ่งทุกอย่างบาดนี้ นะ มึงจะไม่เหลืออะไรเพิ่นว่า ฝาบงฝาบ้านไม่เหลือแน่นอน <laughs> นะ เงินค่าหัวคงหัวคิวมึงเอาไปให้ใคร นั่นไงพี่น้อง FC นะ มันพูดแบบนั้นนะ โอ้ พี่น้อง FC นะ <laughs> ยึดเข้าหลวงแน่นอน นะ ตรวจสอบบัญชีบัดนี้ ตรวจสอบบัญชีเด้อ บ่แม่นธรรมดาเด้อ เอา กูฮาเลยกูนะ มึงมีสิทธิ์อะไรไปตรวจสอบเขานะ เขาไม่ได้ฟอกเงินสักหน่อยนะ มันคดีหมิ่นประมาท โอ้ ฮากระจายเลย <laughs> ฮะ ป้าพูดแล้ว <coughs> อะไรเนี่ย ป้าไม่ไปดีแล้ว ถ้าป้ามันจะโดนเลยอ่ะ บอก โอ้ ป้าพูดแล้ว ป้าไม่ไปดีแล้ว ถ้าป้าไปมันจะโดนเลยใช่ไหม โอ้ ครับผมนะ มันคิดว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้ววัดไปเลยบอก โอ้ อย่าไปล้อเล่นนะ เผลอๆติดคุกนะ พี่น้อง FC นะ อย่าไปล้อเล่นกับระบบนะ นะครับเนาะ <coughs> มึงอย่าไปพูดนะ มึงอย่าไปพูด เดี๋ยวมึงรู้เรื่องนะ <coughs> เดี๋ยวรู้เรื่องกระเบื้องร้าวนะครับ FC นะ <laughs> โอ้ จะไปถอนประกันเขาอีก นะ มีเงิน 10 ล้านว่า อ๋อ ศาลยกประโยชน์ให้จำเลย ประสาทฟังไม่เข้าใจ <laughs> ไม่หนำซ้ำ บัดนี้จะถอดถอนทนายตัวเองอีกได้บาดนี้ จะไปตัดพยานออกทำไม <laughs> จะไปตัดพยานออกเฮ็ดหยัง มันว่า พี่น้อง FC นะ นะ ไม่ได้นะ ไปตัดพยานผมออกมันไม่ได้นะ เดี๋ยวผมถอนเลย ถอนเป็นทนายความผมเลย <laughs> ทนายกับทนายอาสาบาดนี้ ทนายก็มาแต่ตี 4 พุ้นเนาะ ศาลนัด 9 โมง อีหมอซอดฮอดศาล 11 โมง <laughs> กว่าผมจะพิมพ์นั่นพิมพ์นี่ นะ กว่าผมจะแกะทงแกะเทปบัดนี้ โอ้ย บัดนี้เนาะ บักห่ามึง มึงก็บ่เตรียมพร้อม <laughs> เขาไม่ได้ฟังหัวปอดมึงนะ ว่ามึงแกะเทปไม่แกะเทปนะ ศาลนัดแล้ว วันๆ มึงทำห่าอะไรก่อนจะขึ้นศาลนะฮะ นะ มึงทำเหี้ยอะไรก่อนมึงจะขึ้นศาลเนี่ย กูถามมึงก่อน <laughs> โอ้ ไอ้สัตว์ <laughs> นะ <coughs> มันก่อนจะขึ้นศาลมันต้องเตรียมความพร้อมหมดแล้วไงครับพี่น้อง FC ฮอดมื้อฮอดเว็นยังเกอเวอเกเวไปพิมพ์เอกสารนะพี่น้อง FC นะ ไปแกะเทป <laughs> มื้อเขาสิสืบพยานนี่นะ มึงไปแกะเทปนี่นะ <laughs> โอ้ย นะครับ พี่น้อง FC นะ <coughs> ทำไมถึงมาสาย ทำไมถึงมาไม่ทัน บ่ ศาลจะถามมึงแบบนี้นะ ผมกำลังแกะเทปอยู่ครับ นี่ครับ <laughs> เพราะผมลืมเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาครับ ผมเอาไลน์เครื่องนี้ใส่เครื่องนั้นครับ <laughs> มึงจะไปพูดแบบนี้บ่ อ๋อ เขาไม่ได้ฟังมึงนะ เขาไม่ได้ฟังหัวปอดมึงนะ <laughs> ดีนะที่ศาลเขาเลื่อน เขามีนัดนะ กูบอกมึงนะ นี่ไงครับพี่น้อง FC นะ ยายวอนเข้าคุกนะ นะ ออกจากศาลมาบัดนี้ ศาลก็บ่ทันได้ไป บัดนี้ว่าชนะแล้ว <laughs> แม่ก็โง่บัดนี้ ลูกก็โง่ <laughs> โอ้ย พี่น้อง FC นะ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ รู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั่นนะครับเนาะ มีลูกโง่ๆ แบบนี้ แม่ก็โง่ <laughs> ลูกก็บ้า แม่ก็บ้า <laughs> บ่ทันได้ขึ้นศาลว่าชนะเด้อ พี่น้อง FC อ้างคนนั่นน่ะ <laughs> โอ้ แน่นอนมึงนี่เนาะ คักๆ เอาเข้าไปนะ เอาเข้าไป <laughs> ด่าเข้าไปจนสุดทางมื้อนี้ <coughs> ขี่รถไปบัดนี้พี่น้อง FC นะ เขาขึ้นศาลเบิดเรียบร้อย บัดนี้ยังถึงฮอดสระบุรี <laughs> ยังถึงแค่สระบุรี บัดนี้เขาขึ้นศาลเรียบร้อยแล้ว อีหมอยังถึงสระบุรีอยู่ มึงเฮ็ดไป นะครับ พี่น้อง FC นะ จะมาถอดถอนประกันผมไม่ได้ อันถอดถอน จะอันหยังก็มันว่านะ จะตัดพยานผมออกไม่ได้นะ <laughs> สิตัดพยานมันออกบ่ได้เด้อ มันฮ้ายกว่าทนายอยู่เด้อ <laughs> เก่งกว่าทนายครับผม สงสัยก็สิเว้าความเองแล้วบัดนี้ <laughs> เก่งยิ่งกว่าทนายตัวเอง พี่น้อง FC นะ นะ เห็นไหมครับ พี่น้อง FC สิถอนประกันเขาบาดนี้ สิยึดทรัพย์เข้าหลวงอีกบาดนี้ <laughs> โอ้ กูฮาเลยนะ แล้วอะไรอีกบัดนี้ นะ สิยึด ขังลืมพยาน <laughs> โอ้ กูฮาเลยกับมึงนี่เนาะ แต่ละวี่แต่ละวันนี่เนาะ <laughs> พี่น้องสวัสดีครับ คุณวิลาวัลย์สวัสดีครับนะ มันทำได้เหรอครับ พี่น้อง FC นะ <coughs> การพูดไปน่ะคือมึงมโนไง ใช่ไหมพี่น้อง คือมโน จริงแล้วอย่างฮาเลยนะ <laughs> แม่นแล้ว บ่ฮาได้ยังไงนะ พี่โชติการสวัสดีครับ ไม่ฮาได้ยังไงครับ พี่น้อง FC นะ มึงจะไปถอนประกันเขาได้ยังไงบัดนี้ บ่อะไร ศาลยกฟ้องแล้วบัดนี้ จะไปถอนประกันเขา เอา ถอนเรื่องอะไรบัดนี้ <laughs> บ่แม่นถอนลักงัวอันลักควายเด้อ <laughs> นี่แหละครับ พี่น้อง FC คืออะไรครับ อาการบ้าไง อาการบ้า อาการกำเริบไงนะ ใช่ไหม จริงๆ แล้วลุ้นให้ป้าไปนะ มันจะได้รู้ว่านรกมีจริง ป้าพูดความจริง อ๋อ <coughs> แต่เขาไม่อยากยุ่งไงนะ ไม่อยากยุ่ง ไม่อยากอันนั้นนะ กับเรื่องไม่เป็นตาสิแตกนะ แต่พยายามที่จะเขาไปโยงไง พยายามที่จะเขาไปโยงให้เป็นเรื่องเป็นราวไง อย่าให้เขาเดือดร้อนด้วยไง ความคิดของมันน่ะนะ อย่าให้เขาเดินทาง อย่าให้เขาเสียค่าใช้จ่ายไง นะครับ พี่น้อง FC นะ นะ ให้เขาเสียค่าใช้จงใช้จ่ายไง เข้าใจไหม